นะคะทุกตลับของเรามีรางวัล ตลับไหนไม่มีรางวัลเดินมาบอกเราได้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนตลับให้ท่านได้นะคะ เพราะทุกตลับของเราจะมีรางวัลนะคะ
ให้จอดเรือ หน้าบ้านควันเยอะ
หากท่านใดตักแล้วในตลับไม่มีเลขใดๆทั้งสิ้นหรือไม่มีตัวอักษร
คืนนี้ ดวงจันทร์ ขอจอดค้างแรมสักคืน
สามารถเปลี่ยนคืนได้นะคะเลขคืนได้นะคะ
พอรุ่งเช้า นอนตื่น
ซื้อหนึ่งใบก็ตักหนึ่งตัวนะคะ ซื้อหนึ่งใบก็ตักหนึ่งตัว ห้ามตักเกินโดยเด็ดขาดนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ซื้อสามตักสามซื้อสี่ตักสี่ซื้อห้าตักห้านะคะ เรียนเชิญเดินเข้ามาหาเราได้เลยค่ะ ที่ซุ้มมัจฉาพาโชคแห่งนี้นะคะ
ครา
ช่วงเวลานี้เป็นราคาปกติในราคาสามสิบบาทนะคะ
น้ำใจเอื้อเฟื้
แต่ช่วงเวลาสามทุ่มเป็นต้นไป
อ หนุ่มเรือไม่ อยากลาไกล
เราจะเริ่มจำหน่าย
อยากขายจะซื้อ
บัตรราคาสองร้อยบาทเพิ่มขึ้นมานะคะ
นาซื้อไร
เพื่อเราจะใส่รางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทีวีตู้เย็นจักรยานและรางวัลอื่นๆอีกมากมายก่ายกองนะคะท่านใดสนใจรางวัลใหญ่นะคะ ก็รอกันก่อนนะคะ แต่หากยังนะคะ ตอนนี้ก็ทำบุญร่วมกับเราไปก่อนในราคา สามสิบ บาทนะคะ ซึ่งในอ่างมัจฉาพาโชคของเรานะคะ ก็มีรายการมากมายก่ายกองนะคะ ที่รอท่านอยู่ในซุ้มของเราและในบ่อมัจฉาพาโชคของเราแห่งนี้นะคะค่ำคืนนี้ค่ำคืนที่สามแล้ว เรามีเวลาร่วมทำบุญกันแค่หกคืนเท่านั้นนะคะหกคืนเท่านั้นนับเวลาถอยหลังกันได้เลยค่ะ หลังจากวันที่แปดเป็นต้นไปท่านจะเจอเราอีกครั้งปีหน้าเลยนะคะปีสองพัน
บางคนเขาบอกว่าการพบรักนี้
ห้าร้อยหกสิบเก้าสำหรับค่ำคืนนี้และปีนี้
เราเป็นฝ่ายชาย แต่เมื่อเรามีความรักซึ่งกันและกันแล้ว
ก็ร่วมทำบุญกับเราไปให้หนักหน่วงและการบุญกุศลที่ท่านทำ
ความรักนี้เขาบอกว่า หายากยิ่งนักก็ช่วยรักษาความรัก
พอส่งผลให้ท่านและครอบครัวของท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะและขอให้ได้รางวัลใหญ่กลับไปจากซุ้มมัจฉาพาโชค
เอาไว้ ครับ
ด้วยนะคะก็ได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็น้องนกตอนนี้ทั้งสองทีมนะคะ standby อยู่ด้านข้างเวทีเช่นเดียวกับน้องๆจากว โรงเรียนอุบัติเหตุศึกษา โรงเรียนอุบัติเหตุเรียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็วันนี้น้องเบสเป็นไงบ้างบรรยากาศของค่ำคืนนี้
บรรยากาศคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วนะคะ แต่ว่าผู้คนนะคะก็ยังมามากมายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่หมูบอกเลยค่ะคืนนี้จะเห็นว่ามากันเป็นครอบครัวนะคะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันเอ่อเป็นวันอาทิตย์วันครอบครัวนะคะ ก็เอ่ออยากจะให้ทุกคนนะคะได้มาอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้านะคะเพราะว่ามีอาหารอร่อยมากมายเลยค่ะเมื่อกี้ก็แวะชิมหลายร้านอยู่นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็คือทุกคนบ้านเรามีได้รู้ว่าตอนนั้น
ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อได้นะคะ
เป็นการ เป็นการ
ที่นี้
รางวัล
ที่เรา
นี้
มีเพราะว่าที่สุดไม่ได้แบบนั้นก็เหมือนที่เราอยู่ค่ะขอบคุณมากที่คอยอำนวยความสะดวกดูแลต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อาจจะมีขอบคุณทุกภาคส่วนอย่างที่วันแรกที่เรามีการเปิด
ขอบพระคุณท่านตำรวจนะคะพีรศักดิ์ทองมาณโอกาสนี้นะคะ น่ารักมาก ไหนไหนนะ มีแมลงวันบินโยนอยู่ในตู้เลยพยายามแปลอยู่
เข้าไปในโบสถ์ได้เลยครับไปในโบสถ์
ก็จะมีจินตนาการนะ